จ้ารงงานใจเครื <iah> ่องมีแนวไม่มาเลยอีทำเรื่องไรเดยตอาลลทเสียเลยงานใจแต่อันี่เร่อนีะรเนี่ยสัตว์าร่าจาลีเนี่ยเดอะไรนะถ้เปลงมาโรงงานตั้ง่ารงงานเมาไปเชไเชทาริลอะไรลง่าเนาะถ้าตัวทาริลีสุดสุดเยจ้าเราเชไปเอ้ยครีบอกป่าเดียเที่ยงงานีเนียเฮ้ยทีมางานใจเิงดีเวทาาลนี่งอะเปิดจะพูดยี่ก้อะไรตรงมันยูีเอะไรตมงมั